ครับวันนี้ยิงปลดล็อกแล้วมาแฮตทริกเลยครับถึงเกมวันนี้หน่อยครับกับเกมที่ผ่านๆมาหน่อย
ครับก็รู้สึกเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็เรียกความมั่นใจในตัวผมด้วยแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยครับแล้วก็เป็นเกมที่ออกมาดีแล้วพวกเราก็ทำได้ดีด้วยแล้วก็จบสกอร์ได้เก้าประตูต่อสองแล้วก็ทำให้ทีมชนะครับ
แฮตทริกวันนี้นะครับ บอกแต่ละลูกว่ายิงเข้าข้อตลอดเลย มันมันแตกต่างจากสามเกมแรกไงบ้างครับ
คือผมมองว่าส่วนตัวผมเนี่ยคือห่างสนามในในในระดับนานาชาติมาหลายหลายปีครับแล้วก็ผมคิดว่าเกมเนี้ยทัวร์นาเมนต์เนี้ยเหมือนแบบเหมือนเป็นรายการที่แบบเหมือนเคาะสนิมของพวกผมเงี้ยสามคนด้วยแล้วก็ตัวผมด้วยเงี้ยทำให้เกมวันนี้มันมันปลดล็อกของตัวเองด้วยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีครับใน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 รายการต่อไปครับรายการชิงแชมป์เอเชียที่เราจะอ่าเขาเรียกอะไรมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะจะเล่นในรายการนั้นครับ
ก่อนจะชิงแชมป์เอเชียเดี๋ยวจะอุ่นเครื่องอีกสองเกมครับกับคูเวตแล้วก็ญี่ปุ่นอาร์มมองยังไงบ้างกับสองเกมก่อนจะเข้าโค้งสุดท้ายนะ
ครับผมว่า แต่ละแมตช์ที่ผ่านมาก็ทุกคนก็เริ่มเล่นกันดีกันขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเข้าใจระบบโค้ชมิเกลครับเราต้องบอกว่าเราเปลี่ยนโค้ชมาได้ไม่นานครับแล้วก็ระบบที่เราเล่นกันมามันเปลี่ยนแปลงหมดเลยครับเราก็ต้องแบบใช้ความอดทนและความพยายามค่อนข้างสูงครับวันนี้เราก็ทำให้เห็นแล้วว่าเราเริ่มกลับมาแล้วครับมันมันมันเริ่มมันเริ่มกลับมาได้กับทุกคนแล้วก็ทีมเนี่ยครับคิดว่าสองเกมข้างหน้าที่จะเจอคูเวตและญี่ปุ่นก็เป็นเกมที่ดีครับแล้วก็ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เอา ระบบตรงนั้นมาใช้ในสองเกมนี้ครับ
เอ็ม วี พี มอบให้ใครเป็นพิเศษครับ
ผมก็มอบให้ครอบครัวแล้วก็ตัวผมครับอันดับแรกคือครอบครัวเลยครับเพราะว่าคือผมไม่ได้ติดทีมชาติมาเป็นเวลาสามปีแล้วครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนกลับมาตอนแรกในใจก็ก็คิดว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าแล้วแต่ครั้งนี้ก็ กลับมาได้ครับก็คิดว่าน่าจะช่วยทีมชาติได้ต่อไปแล้วก็ครอบครัวก็คอย support อยู่ข้างหลังครับก็คิดว่า ครั้งนี้ก็ถือว่า happy ครับแล้วก็มีความสุขมากครับ
กับชิงแชมป์เอเชียครับเป้าหมายมองไงบ้างครับผม
ก็เป้าหมายของผมอันดับแรกก็คือต้องไปชิงแชมป์โลกให้ได้ครับก็คือเป้าหมายเป้าหมายเดียวเลยครับแล้วหลังจากนั้นที่เหลือก็คือมาแข่งในบ้านเราเราก็ต้องการคว้าแชมป์ครั้งแรกให้ได้ในวงการฟุตซอลไทยก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับขอบคุณ